สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้เราอยู่ในเว็บ Luckyniki กันอีกแล้วครับผมท่านผู้ชมนะ ผมจัดให้จัดไปเหมือนเดิมผมท่านผู้ชมนะวันนี้ Sweet Bonanza แบบธรรมดาบ้างครับผมท่านผู้ชมนะฝากกระทืบไลค์คลิปนี้กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะจะมีไลฟ์สดแจกเงินในแฟนเพจ Facebook FXK อยู่ในสิ้นเดือนนี้ครับผมท่านผู้ชมนะอีกไม่กี่วันครับผมท่านผู้ชมนะฝากกระทืบไลค์คลิปนี้นะแล้วก็กดติดตามช่องนี้ให้ครบ500 sub ด้วยครับผมท่านผู้ชมนะโปรโมชั่นดีๆครับผมที่ผมจะมาบอกสำหรับ Luckyniki นะลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์นะรับฟรีนะ150 free spin นะฝากครั้งแรกนะ add ไลน์สอบถามดูเกียดพูดเยอะไปลุยกันเลยดีกว่าจะสิ้นเดือนแล้วนะเดือนนี้ก็ ผมบอกตรงๆนะสารภาพไปนะว่ากำไรนิดหน่อยครับผมท่านผู้ชมนะเนี่ยกำไรประมาณ 13,000 อ่ะ แต่วันนี้มันต้องกำไรแสนเว้ยไปท่านผู้ชมลุยพร้อมกันครับผมท่านผู้ชมนะ อย่ามัวแต่เศร้านะท่านผู้ชมนะต้องลุยอย่างเดียวครับผมท่านผู้ชมนะถ้าพร้อมแล้วจัดให้จัดไป อย่าเศร้าครับผมท่านผู้ชมนะเด้าอย่างเดียวครับผมท่านผู้ชมนะลุย ขอเปิดเดียวเพื่อนรู้เรื่อง มาแบบว่าเปิดเดียวปุ้ม ไม่มาว่ะ เฮ้ย โอ้โหท่านผู้ชมนะไม่รู้จะพูดอะไรเลยครับผมท่านผู้ชมนะ งานเข้าครับผมท่านผู้ชมนะ โอเคเกือบตายครับผมท่านผู้ชมนะคูณ60มา โอ้โห หัวใจจะวายไม่งั้นเจ๊งนะท่านผู้ชมนะซื้อ 30,000 นะได้ 26,000 ดีนะคูณ50มาช่วยชีวิตครับผมท่านผู้ชม ก็เราก็เลยขาดทุนแค่ 4,000 ครับผมไม่งั้นนี่ขาดทุน 20,000 30,000 นะจบเลยเลิกเลย ตัวคูณไม่ค่อยโผล่นะท่านผู้ชมนะสังเกตป่ะ
Nice.
ท่านผู้ชมนะเสียดายนะไม่งั้นนี่เละครับผมท่านผู้ชมนะไม่งั้นนี่เละเทะแน่นอนนะถ้าคูณ10หล่นลงมาอีกตัวหนึ่งนะจบเลยครับผม Sweet Bonanza ธรรมดาตัวคูณไม่ค่อยออกนะสู้เอ็กมัดไม่ค่อยได้ครับผมท่านผู้ชมนะเอ็กมัดนี่จะมาว่าเน้นมาบ่อยนะครับผม ผมว่ารอบหน้าเราซื้อไม่ต้องซื้อ 30,000 ละ ไม่ work นะ 30,000 นะ เลือกทรงละไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับผม มาไหมอะ มาไหมล่ะเพื่อนพันกว่าแล้วครับผมผู้ชมนะเรียบร้อยนะเลิกครับผม ไม่อยู่แล้วครับผม ขออนุญาตตบมือให้เขาหน่อยนะ เรียบร้อยครับผมท่านผู้ชมนะกำไรมา10,000พอแล้ว เอาอีก มาอีก 10,000เพื่อน ตัวคูณมาก่อนดิ ถ้าตัวคูณไม่มาคือเราไม่ได้อุ่นใจนะท่านผู้ชมนะโอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับผมท่านผู้ชมนะกำไรมา10,000 บาทแล้วผมตีไปกลมๆแล้วกันนะผมประมาณนี้นะสำหรับ Sweet Bonanza แบบธรรมดาผมก็ยังเล่นได้นะท่านผู้ชมนะผมมาเล่นเร็วนะวันนี้นะ เที่ยงให้ไหลไม่หยุดเลยครับผมเนี่ยไหลอย่างเงี้ยเนี่ย โอ้โหมันพันแล้วผมท่านผู้ชมนะข้างในนี่ช็อกโอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งกริ๊งๆไว้ด้วยครับผมท่านผู้ชมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผม see you ร่ำรวยเฮงท่านครับผมบ๊ายบาย